บัด เน ทุติยาภาคเบื้องสิเว้าเรื่องหิมพานต์ตอนลงคานพุทธดีสิเลียงลุงภายใจ เกิดมาในภูมิพื้นชมพูมนุษย์โลกโชคสวรรค์ทรงให้ก็เลยได้ดังพระพร จังว่าแก้วกำก่อนมัทราชายาเป็นมารดาของนางประสดมางามยาม เทียมนางปุ่นแปงปันสาวสวรรค์นั่นกำกึ่งปึงประเทศเขตแคนแดนใต้กะซาซุย เลิกกันจูนเพียงเพียงไผ่สิเปรียบเสมอเหมือนงามดังเดือนวันพิษเลิศปีไลในลาง สองดวงตางามเยี่ยมองค์พระคู่ขาดโกงจังละคิ้วขาดคองงามโกกำกัน ว่ารับกายดังสั่งปันฝีมือเอกบรรจงงามละงองสูงสวยศาสตร์องค์ทรงกูเพียรอยู่การเจริญขึ้นสิบหกปีก็ได้คู่กาบสนชัยที่ลาเจ้านั้นองค์เอาที่จุดอง ของสีพีบ่เดือดร้อนสนุกใจท่านของสมใจฟังมโนนึกดังพระพรวันวายในตอนนั้นอินทาไทยนั้นเชิญองโพธิราชสันโดสิตนอเงามาเข้าสู่พระคันเสียเปลี่ยนไกลประสูตินั้นนางประพาชมนครไปถึงตอนกลางทางเกิดประชวนคันกาบอนชุมชวนเจ้าข้านางพญาหรือประสูติแสนประเสริฐลูกน้อยงามละหอยดังเขียน งามบ่มีบ่